สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการค้นข้อมูลงานวิจัยจาก Thailis นะครับ หรือ TDC โอเค แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายปริยัติ โมครัตน์มาจากวิทยาการชีพร้อยเอ็ดสาขางานเทคนิคการผลิตครับ
โอเค เริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกทำไง ประจักษ์
Basic Search ครับ
ไปที่ Basic Search นะ
กด Basic Search
โอเค จากนั้นพิมพ์
พิมพ์
คำที่
คำที่เรา จะหาครับ
โอเค สมมติว่าเราจะหาคำว่าแม่พิมพ์ฉีดพลาสติก จากนั้นทำไงบอกปริยัติได้ถือไม้
กด Enter ครับ
ถือไม้ไหม บอกไปเลย สมมติจะเอาวันแรกเนี่ย
สมมติเจ้าแรก
คลิกเข้าไป
คลิกเข้าไปครับ
ทำไงก่อนทำโฟลเดอร์ทำไง
ก๊อป
บอก ก๊อปตรงไหน ก๊อปชื่อไฟล์
ก๊อปชื่อไฟล์
อย่านี่ไปจิ้มอย่านี่จิ้มเดี๋ยวกล้องกระเทือนก๊อปไป
การ
บอกสิ ก๊อปปี้
ก๊อป
คลิกขวาคัดลอก
ครับ
บอกด้วยพูดใส่ไมค์ ใส่ไมค์
ย่อหน้าจอ
ย่อลงครับย่อลง
ย่อหน้าจอ
เฮ้ยย่อตัวเล็กนี่ตัวเล็กเฮ้ย
ย่อ ครับ กดคลิกขวาครับ
คลิ กขวาหน้าเดสก์ท็อป
New เลื่อนเป็น New ครับ
New folder
กดที่โฟลเดอร์
folder ทางขวาเลื่อนมาทางขวา
กด
ปึ๊บมันจะมีโฟลเดอร์ว่างๆอยู่เราเอาวาง
ครับ เปลี่ยนชื่อ
วางชื่อที่เรา copy มาตะกี้
วางชื่อที่เรา copy เมื่อกี้
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดก่อนหลุดก่อนโอเคคลิกขวาใหม่
ลบ คลิกขวา
เอาหลุด คลิกขวา rename ก็ได้คลิกขวา rename ไปที่ rename
ไปที่ rename
rename โอเค
นั่นแหละครับ
เอาวาง คลิกขวาวาง
คลิกขวา
คลิกขวาตรงแถบสี
ครับ กดวาง
แพท แพท แพท
น้อยมันไม่คันหลอดที่
ไปคัดอันนี้เราก็เมื่อกี้เราไปคัดมันจะตัดนะแล้วก็แพทลง
แพดลง
ปึ๊บเอานี่ชื่อหายไปแล้วถ้าหายไปอย่างนี้นะครับเราไปก๊อปมาใหม่
เราต้องก๊อปมาใหม่ครับ
ก๊อปมาใหม่
ก๊อปใหม่
ก๊อปปี้ ย่อลง
ย่อลงครับ กดที่ rename ครับ
rename เปลี่ยนชื่อ
ขวา
แพท
โอเค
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 กด enter หนึ่งครั้ง โอเคจากนั้นไปไหนต่อประจักษ์พูดดังๆ
โอเค ไปที่
Thailis
Thailis เหมือนเดิมครับ
ใช่ไหม ไปที่ไหนต่อ
เลื่อนลงมา
ขึ้นลงมา
เลื่อนลงมาหาเว็บที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ
โอ้โหไฟล์เต็มเลยไฟล์ทั้งหมดเนี่ย11ไฟล์
โห
11ไฟล์
ลด
โหลดได้ครบ11ไฟล์พระเจ้าช่วยกล้วยทอดไว้แล้วแบบประหยัด
ลงมา
สมมติเอาไฟล์แรกมาก่อน
ไฟล์แรกครับ
เลื่อน
กดลงมาครับ
สมมติ คลิกตรงไหนอีก
กดคลิกในช่องเพื่อยอมรับเงื่อนไข
โอเคดาวน์โหลดจาก Thailis
List
แล้วก็ไปที่ตรง drop down list
drop down list
ไปที่แสดงในโฟลเดอร์
แสดงโฟลเดอร์ คัดลอกชื่อ
ไปคัดลอกเรา cut ไป
ให้คัด
cut ไม่ใช่
คัด
copy cut เพื่อว่าไม่ให้มันมีไฟล์ตัวนี้หลายตัว
คัด ครับ
ไปที่ new folder ที่เราทำตะกี้นี้
ไปที่ new folder ที่เราทำเมื่อกี้ คลิกเข้าครับ วาง
เอาเรามาดูไฟล์นี้สิปริยัติลองดู
กดเข้าดูไฟล์
ก็จะมีประมาณนี้ เธอต้องดาวน์โหลดมาทั้งหมดกี่ไฟล์เมื่อกี้
11 ไฟล์
11 ไฟล์ครับ
11 ไฟล์ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆนะวิธีการดาวน์โหลดงานวิจัยที่เราสนใจมากี่เรื่องกี่เรื่องก็ดาวน์โหลดมา เป็นไงปริยัติพอได้ไหม
ได้ครับได้
โอเคนะสำหรับ การสืบค้นข้อมูลงานวิจัยจาก Thailis นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ